กลับมาดูเหตุลักทรัพย์รายหนึ่งนะครับ ที่แม้ว่าจะเป็นคดีการขโมยมอเตอร์ไซค์เก่าๆแต่พฤติการ การก่อเหตุนะครับของหัวขโมยรายนี้เรียกได้ว่าเนียนมากๆครับ ลงทุนปั่นจักรยานไปรอบหมู่บ้านหาเป้าหมายก่อนจะตัดสินใจขโมยมอเตอร์ไซค์ขับกลับบ้าน โดยหลักฐานนะครับที่สามารถตามจับหัวขโมยรายนี้ได้คาหนังคาเขาคือภาพจากกล้องวงจรปิด เราไปย้อนรอยการสืบสวนคดีนี้พร้อมๆกันเลยครับ
สนับสนุนโดย AIS Isuzu D-Max 1.9 DDI Blue Power
เวลาประมาณ 10:57 น.ของวันที่ 8 พฤษภาคม กล้องวงจรปิดหน้าเกสต์เฮาส์หลังหนึ่งในพื้นที่ตำบลป่าแดดอำเภอเมืองเชียงใหม่จับภาพชายวัยกลางคนปั่นจักรยานผ่านถนนในหมู่บ้านไปอย่างสบายอารมณ์ เวลาผ่านไปไม่นานชายคนเดิมเปลี่ยนเป็นขับขี่รถจักรยานยนต์กลับมาและถูกกล้องจับภาพไว้ได้เช่นกัน คุณผู้ชมครับดูเผินๆทั้งสองเหตุการณ์แทบจะไม่มีอะไรผิดปกติมากไปกว่าการเดินทางสัญจรทั่วไปของคนคนหนึ่งเท่านั้น เรื่องราวเริ่มพลิกเหลี่ยมจากการเดินทางสัญจรกลายเป็นคดีลักทรัพย์เมื่อเจ้าของจักรยานยนต์ตัวจริงเล่าเรื่องราวเหตุการณ์ให้ทีมงานพิสูจน์ความจริงฟังว่าเมื่อวันที่ 8 พฤษภาคมเขาได้จอดรถ Honda Dream 100 หมายเลขทะเบียนหอหีบ 4965 เชียงใหม่ไว้ที่หน้าโรงแรมของลูกชายที่กำลังก่อสร้างใหม่ แต่เวลาประมาณ 10 โมงกว่าๆก็พบว่ารถมอเตอร์ไซค์คู่ชีพหายไปอย่างไร้ร่องรอย
มีฮะมีลูกน้องเขายืนอยู่บนชานบนที่เสาเนี่ยเขาก็เห็นว่า มีคน ผมยาวเนี่ย แต่ว่าเขาไม่เห็นตอนเอารถแต่เขาเห็นว่ามีคนนั้นเดินมา
ครับ แล้วเขาจักรยานไปจอดไว้ไหนฮะ
เขาบอกเขามาจอดไว้ตรงข้างๆบาเกนี่ครับมันจะมี
เลยไปอีกกี่
ตรงข้างตึกมันจะเว้าเข้ามาแล้วมันจะมีกำแพงเขาก็จะไปจอดต้อน
เอาจักรยานไปจอดไว้ตรงนั้น
แล้วก็มาเอา
เมื่อความจริงปรากฏว่ามีเหตุลักทรัพย์ตำรวจหน่วยป้องกันและปราบปรามการโจรกรรมรถสถานีตำรวจภูธรเมืองเชียงใหม่ไม่รอช้าค้นหาหลักฐานจนได้ภาพจากกล้องวงจรปิดของเหตุการณ์เป็นหลักฐานตามจับนายอนุพงศ์พุทธิศรีหัวขโมยที่ใช้จักรยานปั่นไปลักมอเตอร์ไซค์ของลุงประสานซึ่งเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันอย่างหน้าตาเฉย
ก็เจอผู้ต้องสงสัยครับ ปั่นจักรยานผ่านไปแล้วก็มุ่งหน้าไปที่
ที่เกิดเหตุ
เกิดเหตุครับแล้วก็
ครับ
สักครู่หนึ่ง เห็นผู้ชาย
ไม่ถึง5 นาทีใช่ไหม
ไม่ถึงครับ
ครับ
อีก สักพักหนึ่งเห็น
คนเดิม
ผู้ชายคนเดิมขี่มอเตอร์ไซค์
ครับ
คันที่แจ้งหาย
ครับ
ผ่านย้อนไปทาง
ตอนที่เขามา
ตอนที่เขามาครับ หลังจากนั้นก็ เมื่อรู้ว่าเขาปั่นรถถีบไปจักรยานมาทางเส้นนี้ก็ เดินกล้องวงจรปิดเส้นทางที่คาดว่าเขา
จะไปตรงไหน
ที่เขามาขามาก่อเหตุครับ
เราไปถามชาวบ้านใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับ
หลังจากได้ภาพคนร้ายก็ เอาภาพไปให้ ชาวบ้านที่อยู่ ข้างทางดู
บริเวณนี้นะครับ
ครับ
ลุงประสานบอกกับทีมงานพิสูจน์ความจริงว่าแม้ว่ามอเตอร์ไซคันนี้จะเก่าแก่ซื้อมานานถึง 23 ปีแล้วแต่ก็มีคุณค่าทางจิตใจเป็นอย่างมากเพราะเป็นสมบัติชิ้นแรกในชีวิตเรียกว่าเป็นรถคู่ชีพที่นอกจากจะใช้ทำมาหากินสร้างเนื้อสร้างตัวยังใช้รับส่งลูกๆไปเรียนหนังสือจนได้ดิบได้ดีเป็นหมอ1คนและวิศวกรอีก2คน
ความรู้สึกเราไม่ได้เสียดาย ของแต่ความรู้สึกเราเสียดายว่า รถนี่เนาะเราก็ซื้อมาแบบ พูดง่ายๆเนาะอย่าง ปี32
ปีตั้งแต่ปี32
ครับ
ครับ
ตอนนั้นมันก็ ลูกก็ยังเรียน ระดับประถมเนาะ
ครับ
แล้วลูก3คนมันก็ต้องใช้ส่งก็ไปโรงเรียนจนอะไรเนี้ย
ตั้งแต่ลูกเด็กเล็กๆเลยใช่ไหมครับ
ครับก็เนี้ยก็ได้คันนี้แหละครับ
งานนี้ต้องชื่นชมตำรวจที่ทำคดีโดยไม่สนใจมูลค่าของกลางและใช้เวลาเพียง 4 วันก็ตามจับหัวขโมยได้แบบคาหนังคาเขาพร้อมของกลางรถจักรยานยนต์ที่ขโมยไปและเสื้อผ้าที่ใส่ในวันก่อเหตุ แต่ที่ทำให้ทั้งเจ้าของรถและคนในหมู่บ้านคิดไม่ถึงนั่นคือหัวขโมยจอมปั่นรายนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็นคนในหมู่บ้านใกล้เคียงที่ปั่นจักรยานผ่านหมู่บ้านมานานกว่า 3 เดือนนั่นเอง